สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องรักเลข ชาแนล นะคะ ตอนนี้ก็จะมา ลง สูตรเด่นล่างอีกสักสูตรหนึ่งนะคะ เด่นล่างก็เดินดีนะคะ สูตรนี้แต่มาผิดงวดที่ออก 53 นะคะ ตามต่อนะคะ สูตรใช้ กล้องไม่ตรง สูตรใช้หลักหมื่น บวกหน่วยล่างครั้งที่3ใช้หลักหมื่น บวกหน่วยล่างครั้งที่3แล้วก็บวกร้อยล่างครั้งที่4แล้วก็บวกได้1คงที่ นะคะ ตามที่มาร์กไว้นะคะ3บวก9บวก7บวก1คงที่3 9 12บวก7 19บวก1เป็น0นะคะ ได้0 1 2ออก1 0อันนี้บวกกัน7 8บวก8ได้บวก1ได้4 5 6เลขที่ออกคือ58นะคะถูก5 9บวก3บวก5 9บวก3 12บวก5 17บวก1เป็น18 8ได้8 9 0นะคะเลขที่ออกล่างคือ09มาทั้งหลัก10หลักหน่วยนะคะ5บวก1เป็น6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น0ได้0 1 2เลขที่ออกคือ06ถูก0 5บวก0บวก2บวก1ได้8 9 0เลขที่ออกคือ0 2 1บวก3บวก6บวก1 1บวก3เป็น4บวก6เป็น0บวก1เป็น1นะคะได้1 2 3เลขที่ออกคือ92ถูกที่2หลักหน่วย6บวก8บวก1 6บวก8 14บวก1เป็น15บวกอีก1เป็น6 6เดินหน้าไปอีก2แต้ม6 7 8เลขที่ออกคือ61นะคะถูกเลข6 8บวก2บวก5บวก1เป็น15เป็นบวก1เป็น6 6ได้เด่น6 7 8เลขที่ออกคือ53งวดนี้ไม่ถูกนะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมา2บวก9บวก0บวก1เท่ากับ11บวก1เป็น12ได้เด่น2 3 4เลขที่ออกคือ1 4ถูกที่หน่วยนะคะหลักหน่วยเลข4ก็มาตามต่องวดนี้นะคะ เพราะสถิตินี้ก็เดินถ้าหลุดน่าจะมานะคะไม่น่าจะหลุดซ้ำถ้าหลุดซ้ำเราก็ทิ้ง สถิติตามที่เห็นนี้นะคะ หลักหมื่นคือ3บวกด้วยร้อยครั้งที่3คือเลข7เป็น0บวกด้วยร้อยครั้งที่4อีก2เป็น2ได้3บวก7บวก2เป็น12บวก1คงที่เป็น3นะคะเลขที่เด่นคือ3 4 5ก็มาลุ้นกันว่า3 4 5ล่างนะคะจะมาที่เลขไหน ก็ตรงใจทุกตัวเลยนะคะ3 4 5นี้น่าเก็บเอาไว้ค่ะสวย เดี๋ยวจะมา ให้สูตรบนล่างอีกสูตรหนึ่งไปจับคู่กันดีไหมเอ่ย ลองจับสลับกันไปเผื่อจะเข้า นี่นะคะ อันนี้วิ่งบนล่าง หรือเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง บางครั้งก็ออกล่างบางครั้งก็ออกทั้งบนทั้งล่างบางครั้งก็ออกบนอย่างเดียวนะคะ สูตรก็ใช้หลักแสนบวกหน่วยบนบวก7คงที่นะคะ แสนคือ1บวกด้วยหน่วยบนคือ2บวกด้วย7คงที่นะคะ1บวก2เป็น3บวก7เป็น0ได้เด่น0เดินหน้าไปอีก1แต้ม0กับ1เลขที่ออกคือ19602ก็ถูกที่1หลักร้อยข้างบนแล้วก็ถูก0หลัก10ล่าง3บวก6เป็น9บวกอีก7คงที่เป็น16ได้เด่น6เดินหน้าอีก1แต้มเป็น7นะคะ เลขที่ออก807ถูก7หลักหน่วยนะคะ3บวก7บวก7 3บวก7เป็น0บวกอีก7คงที่ได้7นะคะ7เดินหน้าไปอีก1ได้7กับ8เลขที่ออกคือ4 1 7 6 1ถูกที่7หลักหน่วยบน ต่อไป9บวก7บวก7 9บวก7เป็น6บวกอีก7เป็น13นะคะ ก็ได้เลข3เดินหน้าอีก1แต้ม3กับ4เป็นเลขเด่น เลขที่ออกคือ40553ก็ถูกที่4ข้างบนนะคะหลักร้อยแล้วก็ถูกที่3หลักหน่วยล่างนะคะ เดี๋ยวอันนี้ลืมมาร์กอันนี้ก็เข้าทั้ง0ทั้ง1นะคะ อันนี้ถูกที่7อันนี้ถูกที่7อันนี้ถูกที่4บน3ล่าง ต่อไป6บวก5บวก7 6บวก5เป็น11บวก7เป็น8นะคะ ได้8เดินหน้า1แต้มเป็น8กับ9เลขที่ออกคือ594ถูกที่9หลัก10บน นะคะ ต่อไปงวด ที่จะถึงนี้นะคะ หลัก แสนคือ4หลักหน่วยบนคือ4 4บวก4ได้8 8บวก7คงที่ได้15เอาเลข5มาแล้วก็นับบวกเพิ่มไปอีก1แต้ม ได้เด่น5กับ6นะคะเป็นเลขวิ่งบนล่างสำหรับงวดนี้นะคะ ก็สามารถที่จะจับเลขวิ่งบนล่างเนี่ย ไปคู่กับชุดที่ให้เมื่อกี้ได้เลยนะคะ เมื่อกี้ให้เด่นล่าง3ตัวมา1ตัวนะคะ สูตรเยอะเลยนะคะ เมื่อกี้เด่นล่างได้3 4 5นะคะ3 4 5ก็มาจับกับ5 6ดีไหมคะ ลองจับดูนะคะ3 4 5แต่ชุดนี้ก็ต้องเล่นบนล่างนะคะเพราะว่า5กับ6สามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่าง บนล่างนะคะบนล่าง งวดที่16สิงหาคม65นี้นะคะ ได้3 4 5อีกชุดหนึ่งได้5 6นะคะ แล้วลองจับกัน ก็ได้3 5 3 6 4 5 4 6 5 5 5 6 ตอนนี้เดี๋ยวขอดูตัวที่ไม่น่ามาด้วยกัน ข้างล่าง สวยนะคะ ก็ถ้ากลับด้วยก็จะเป็น10อันนี้มี6ชุดใช่ไหมคะถ้ากลับด้วยก็จะเป็น12ชุดเหลือ11ชุดเพราะว่า55ไม่ต้องกลับ บนล่างนะคะลองพิจารณาดูนะคะ ลองจับดู ชุดนี้ก็สวยนะคะแต่ชุดนี้ต้องเล่นบนล่างนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ